ค่ะ เด็กไม่ยอมทานข้าว มัม ลูกไม่มัมมัมลูกไม่มัมมัม ไม่ต้องพูดเลยลูกไม่มัมมัม ลูกไม่ยอมมัมมัมไม่ต้องพูดเลย มันเพราะอะไร คุณยายทำอะไรมาให้ก็ไม่เอา ยายทำกับข้าวไม่ถูกใจหรือไง ต้องกินอะไรอ่ะลูก ต้องกินอะไร กินข้าวเหนียวไหม มันไม่ใช่หรอกมันจะย่อยไม่ได้ เด็กทารกต้องกินข้าวต้มสิคะ ดูดน้ำเลย ดูดน้ำเองเลย ค่ะ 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 ลูกว่าลูกจะเอาอะไร ไปค่ะ ขา ขา <laughs>